อย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะเริ่มจัดการเพิ่มไปให้ค่ะ
แสดงว่าเรา list พื้นที่นี่คือจะไม่ได้ซ้ำที่กันใช่ไหมคะเราก็คือกระจายให้
มีซ้ำด้วยค่ะ เพราะว่าบางพื้นที่มันถ้าวิกฤตมากๆเนี่ยไปแค่คัน2คันเนี่ยมันน้อยมากถ้าเทียบกับทั้งหมดอะค่ะคือหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยส่งไป10คันแล้วทำไมยังต้องส่งไปอะไรเงี้ยหนูบอกเลยว่า10คันก็ไม่พอ20คันตอนนี้ก็ยังไม่พอค่ะกับคนที่เดือดร้อนอยู่ที่ปลายทางอะไรเงี้ยใช่
ตอนนี้กี่คันแล้วที่เจนนี่ส่ง
ถ้ารวมวันนี้ณวันนี้เป้าหมายหนูคือ10คันแต่ว่าวันนี้บังเอิญว่าหนูได้รถมาเพิ่มอีก2คันน่าจะได้ไปถึง12คันแต่สิ่งที่ต้องหาคือของ
อืม
รถได้แล้วแต่ของยังไม่พอ
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ของที่ยังขาดอยู่ที่เราอยากให้แบบมาช่วยๆกันมีอะไรบ้างคะ
ก็นี่
ของที่ยังขาดวันนี้ก็ต้องการเลยคืออาหารนะคะร้านฟู้ดค่ะส่งไปที่3จังหวัดชายแดนใต้1คันแล้วก็ในหาดใหญ่อะของที่สำคัญคือยากับของกินของกินทุกอย่างที่พร้อมกินที่ไม่ต้องเสียเวลาหุงต้มแล้วอะค่ะคือพร้อมส่งได้เลยแล้วก็นมผงยังต้องการเพิ่มค่ะ
อืม อือฮึ
การจัดการในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอันนี้เข้าสู่วันที่3แล้ว
อะไรนะจ๊ะ
เข้าสู่วันที่3แล้วเป็นไงบ้าง
วันนี้วันที่3การจัดการก็ดีขึ้นค่ะเพราะมีพี่ๆหลายหน่วยมาร่วมด้วยช่วยกันสำหรับหนูมองว่าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นค่ะทุกคนเป้าหมายเดียวกันคือการช่วยเหลือแต่ว่านั่นแหละคือ การที่จะส่งไปพื้นที่ตรงไหนตรงนี้หนูอาจจะเป็นคนที่ขอ list เองเพราะว่าเราได้รับข้อมูลมาอย่างชัดเจนจากพื้นที่จริงๆว่าตรงไหนที่มันต้องการอะไรจริงๆอ่ะเหมือนล่าสุดอ่ะ อะไรที่ส่งไปแล้วแล้วมันเหลือมันเกินอ่ะหนูก็ต้องย้ายไปที่อื่นซึ่งมันเสียเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งไปตรงจุดได้เลยว่าที่นี่ต้องการข้าวต้องการผ้าห่มนะต้องการยานะต้องการนมเด็กนะว่ามันตรงจุดมันไปถึงมันก็ได้ใช้เลยอ่ะ
หลักๆเราแบ่งหน้าที่กันยังไงรู้ไหมคะว่าแบ่งหน้าที่จัดการ
ตอนนี้มีที่ไหนประสานมาบ้าง
manage ยังไงในการแบบกระจายของไปอะไรเงี้ยเจนนี่
ตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือหนูจะเป็นคนบอกว่าคันแรกที่เข้ามาไปจังหวัดไหนและต้องการอะไรบ้างคนที่ก็จะมีพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่พลอยผู้จัดการพี่เบลล่าหรือว่าเป็นผู้จัดการร้านนิกิวาอิหรือว่าเลขาหนูช่วยกันมองว่าโอเคคันนี้พี่เจนต้องการ list ตามนี้นะใส่ให้เต็มคันแล้วออกได้เลยคันต่อไปไปจังหวัดไหนต้องการ list อะไรไปออกได้เลย
อืม
ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนเมื่อคืนน้ำดื่มล้นปุ๊บเราก็ไปเอารถแบบฟรีมาเลย2คันส่งไปเลยส่งไปไหนก็ได้ถ้าในเมื่อล้นยังไม่มีพื้นที่จะไปก็ไปก่อนพอไปถึงกลางทางปลายทางรับเรื่องสตูลต้องการน้ำดื่มเพิ่มไปสตูลอะไรเงี้ย
ตอนนี้มีที่ไหนที่เรา
อย่างตอนนี้ปลายทาง
ใช่
เพิ่งรับทราบว่าเขาแบบวิกฤตเหมือนกันบ้างไหมคะที่ติดต่อมา
วิกฤต มากๆก็ต้องคงยังเป็นหาดใหญ่นะสำหรับหนูคือทุกพื้นที่วิกฤตกันหมดแหละด่วนคือด่วนทุกคนแต่เนื่องจากว่าแฟนหนูอยู่ในพื้นที่หนูเลยได้รับข้อมูลตรงนี้เยอะสุด
อืม ค่ะเออ
เราก็เลยรู้ว่าอ๋อตรงนี้ที่ยิวอยู่เนี่ยต้องการอะไรจริงๆคือณวันนี้ค่ะน้ำมันเริ่มนิ่งแล้วก็จริงแต่สุดท้ายก็ยังออกมาไม่ได้ในเมื่ออพยพไม่ได้สิ่งที่ต้องทำคือเอาอาหารไปให้เขากินเพราะ
อืม
อืม
ว่าหลายเคสมากที่กำลังจะขาดอากาศหายใจกำลังจะสิ้นใจตายเพราะว่าไม่มีข้าวกิน
อืม
เราก็เลยต้องรีบระดมอาหารเนี่ยส่งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายอ่ะการที่ยิวจะมานั่งหาว่าเฮ้ยอาหารต้องหาจากไหนเนี่ยมันเสียเวลามากพอรถหนูไปถึงทุกวันเช้าเที่ยงเย็นวันละ3คันเขาก็โอเคส่งโซนนี้เสร็จกลับไปรับข้าวส่งโซนนี้เสร็จกลับมารับข้าวเพราะว่าทุกชีวิตตอนนี้คือถ้าไม่ได้กินข้าววันนี้พรุ่งนี้ก็คือไม่รอดแล้ว
อืม ตอนนี้คือเห็นบอกว่ายูเองก็ตามหาญาติอยู่ใช่ไหมเจอหรือยัง
อืมอย่าง
ใช่ค่ะยิวตามหาญาติแต่เนื่องจากว่าฝั่งที่ญาติยิวอยู่ยังเข้าไม่ได้
เจนนี่
อ๋อ
คือตอนนี้พี่หลายเคสเลยนะที่โทรมาหาเจนนี่แล้วบอกว่าต้องการมาช่วยเหลือตรงนี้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 หนูเข้าใจทุกที่แล้วหนูรู้ว่าทุกที่คือทุกชีวิตมีค่าแต่การที่จะส่งให้ยิวหรือทีมไปอ่ะถ้าไปแล้วช่วยไม่ได้มันก็คือ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเราพยายามเช็คว่าตรงนี้น้ำนิ่งแล้วแต่คนยังไม่เข้าตรงนี้เรือเข้าได้แล้วแต่ยังไม่มีทีมไหนไปเราถึงจะไปใช่เพราะว่าถ้าไปแล้วไปยืนอยู่หน้างานรอน้ำลด4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงมันก็ยังมีอีกหลายเคสที่
อืม
อย่างที่พูดแล้วมันก็ด่วนกันหมด
คือด้วยความที่ยิวลงไปเป็นจิตอาสาด้วยแล้วญาติตัวเองก็ยังไม่สามารถเข้าไปช่วยได้
ค่ะ
มันมีความแบบกังวลหรือเขาเครียดอะไรไหม
เขาเครียด
ยิวอะตอนนี้เครียดมากคือหน้าตาเขาก็โทรหาหนูทุกครั้งเขาร้องไห้ตลอดไม่ว่าเขาจะ เป็นห่วงญาติเป็นสงสารเพื่อนเพื่อนเขาเสียชีวิตเยอะมากแล้วไหนจะลูกสาวที่แบบว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นห่วงสภาพจิตใจหนูอะไรเงี้ยยิวตอนนี้คือเครียดมากๆเขาแทบไม่ค่อยได้โพสอะไรเลยเพราะว่าเขาแทบจะไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าส่งกำลังใจแล้วก็วันนี้หนูอยากให้มีคนอ่ะ ไปกับยิวด้วยเพราะว่าอย่างน้อยจะมีคนที่คอยอัปเดตหนูได้ว่าโอเคยิวยังไหวนะยิวต้องการอะไรยิวติดอยู่ตรงไหนหรือเปล่าหนูจะได้ส่งคนไปสมทบได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้อยู่กับใครบ้างอะคะทีมงาน
ตอนนี้ยิวอยู่กับทีมทหารของค่ายเสนานรงค์ค่ะอยู่กับน้องๆทหารแต่ว่าพื้นที่ที่ยิวไปส่วนใหญ่อะไม่มีสัญญาณเลยก็เลยติดต่อยิวยากมากเหมือนบางคนบอกว่าให้พี่ยิวไปลงตรงนี้ตรงนั้นได้ไหมยังไม่ได้ซึ่งหนูสิ่งที่หนูทำได้ก็คือส่งทีมไปเพิ่มเหมือนเมื่อคืนเมื่อวานหนูส่งไป10 ทีม
อืม
10 ทีมเนี้ยโอเคมันก็จะมีกรุ๊ปใช่ไหมหนูบอกโอเคโซนเขต8ใครอยู่เขต8ตอบหน่อยไปตรงนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยปึ้งปึ้งปึ้งไปเป็นเขตไป
อันนี้มันเป็นประสบการณ์ใหม่หรือมันเป็นครั้งแรกของเราด้วยไหมเจนนี่กับการที่ต้องจัดการอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ คือถ้าหนูแบบทำอะไรที่ไม่ถูกใจทุกคนหนูขอโทษด้วยเพราะหนูใหม่มากแต่สิ่งหนึ่งที่หนูทำเลยนิสัยหนูคือหนูชอบทำทันที
อ่า
รับเรื่องมาทำเลยรับเรื่องมาทำเลยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคบางอย่างมันอาจจะมีข้อผิดพลาดแต่เชื่อหนูเถอะว่าเราช้าไม่ได้อะพี่ชีวิตคนตอนเนี้ยเหมือนที่หนูพูดว่าคืนล่าสุดที่หนูร้องไห้ไลฟ์สดอะเพราะว่าทุกเคสที่โทรมาคือจะตายแล้วถ้าไม่ไปคืนนี้คือตายแน่นอนอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็ตายจริงๆขออภัยที่ต้องใช้คำแบบนี้คือมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้คือทีมพี่ๆทหารอะกำลังระดมคนแบบไหนจะเจอร่างศพกู้ศพแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยค่ะคือทุกคนวุ่นวายกันมากหน้างานมันไม่ง่ายเหมือนโทรไปสั่งอาหารตามสั่งเลยพี่มันยากมากหนูพูดเลยรถเข้าไม่ได้บ้างเรือเข้าไม่ได้บ้างน้ำเชี่ยวบ้างอะไรบ้างคือวุ่นวายไปหมดใช่
ตอนนี้จิตอาสามีแล้วก็คนที่เข้าไปช่วยอะค่ะทีมงานก็จะมีเรื่องที่แบบไม่ทำให้ทุกคนรู้สึกท้อหรือเสียกำลังใจก็คือชาวบ้านคนที่เดือดร้อนบางทีก็
ค่ะ คือเอางี้นะหนูเข้าใจทุกคนเลยหนูเข้าใจคนที่แบบเดือดร้อนคนที่เครียดคนที่แบบว่าเส้นเลือดจะแตกแล้วมันไม่รู้จะทำอะไรบางทีด่ามาบ้างอะไรมาบ้างคือเราเข้าใจทุกคนแต่หนูไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสหรือไปสนใจตรงนั้นเพราะมันทำให้ภาพลักษณ์ของชาวหาดใหญ่เสียไปด้วยมันกลายเป็นว่าอะมีข่าวคนหาดใหญ่ด่ากู้ภัยอย่างเงี้ยหนูไม่อยากให้แชร์สื่อแบบนี้เลยไม่อยากให้ไปให้ค่าเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันทำให้คนหาดใหญ่ที่เขาเดือดร้อนและรอความช่วยเหลือจริงๆอะ เขาก็เดือดร้อนไปด้วยเพราะฉะนั้นเราช่วยแชร์เถอะว่าตรงไหนลำบากเราไม่ต้องไปแชร์หรอกที่นี่ครัวบ้านกระจกแตกเราก็แค่ไม่ต้องไปช่วย
อืม
ที่นี่มีการไล่ยิงคนเราก็ไม่ต้องเข้าไปและอย่าลืมว่ายังมีคนอีกหลายคนที่เขารอจริงๆและการที่เราทำข่าวหรือว่าแชร์สื่ออย่างนี้เยอะๆมันทำให้ภาพลักษณ์คนหาดใหญ่เสียซึ่งหนูไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะจริงๆแล้วหนูเชื่อว่ามันมีแค่น้อยมาก
อืม อืม
พี่ก็เห็นว่ามันน้อยมากแต่เนื่องจากว่าพอไอ้ส่วนน้อยนี่แหละพอมันเป็นดราม่าคนก็ชอบก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเยอะหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ค่ะคนหาดใหญ่คนดีคนใจดีมีอีกเยอะที่รอความช่วยเหลือจากทุกคนอยู่อย่าเพิ่งท้อนะคะเข้าไปได้เลยแล้วก็เหมือนที่หนูพูดเคสทุกเคสที่หนูโพสต์คือถ้าทีมไหนต้องการ support น้ำมันเรือต้องการเงินต้องการข้าว ทักมาได้เลยหนูจะส่งไปให้โอนไปให้เลยแต่ขอแบบตรวจสอบได้เชื่อถือได้แล้วก็เหมือนล่าสุดอ่ะหนูก็มีแบบว่าผิดใจกับพี่ๆกู้ภัยบางทีมที่
อืม
เหมือนเราตอบเขาแล้วแต่เรายังไม่ได้โอนเงินให้เขาเพราะเขาอยู่เชียงใหม่เชียงรายอุตรดิตถ์คือหนูขอโทษจริงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะที่พร้อมไปเลยอ่ะเราก็ส่งให้เขาไปก่อนไปก่อนไปก่อนก็เลยยังไม่ได้ส่งไปให้พี่ๆเพราะหนูอยากได้ทีมที่ใกล้ที่สุด
อา อืม อืม จะได้รันเร็วๆอืม
มากๆใช่ค่ะ
อืม
เห็นว่าเราส่งบูมไปร่วมสมทบด้วยอันนี้คือบูม
บูมอันเนี้ยมันไม่บอกอะไรหนูเลยมันบอกแค่ว่าเมืองวันนี้กูไม่มานะกูไปช่วยหมาแมวออกบอกไปเลยโอเคเดินทางปลอดภัยเพื่อนคือจบเลย
อ๋อไปเอง เออๆ เหมือนเคสหมาแมวส่วนใหญ่ก็จะทักหาบูมให้ไปช่วยเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือมาที่หนูก็เยอะแต่ว่าต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าเคสที่หนูให้ยิวรับตอนนี้ขอเป็นเด็ก
อืม อืมๆมันจะได้กระจายความช่วยเหลือ
เพราะว่าเรามีลูกใช่มันต้องกระจายความช่วยเหลือ
แล้ว
อาลิลลี่แล้วลูกบ้าน
ยิวจะอยู่ยาวเลยไหมคะหรือยังไงเขาแผนไว้ยังไงบ้าง
จากที่โทรล่าสุดอ่ะเขาตั้งใจว่าเขาจะอยู่จนน้ำแห้งเลยก็คือจะช่วยจนวินาทีสุดท้ายค่ะพี่คือโอเคแหละเรืออาจจะเข้าไม่ได้แต่ถ้าอาหารให้กินก่อนได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ายิวอ่ะเขารับตรงจากเจนไงอาหารอ่ะมันกระจาย อยู่จนถึงเยียวยาแน่นอนแล้วก็หนูตั้งใจด้วยว่าเดี๋ยวยูจินปิดเทอมวันที่12แล้วอ่ะหนูก็จะลงไปเหมือนกันใช่แต่ว่า ลูกอ่ะคือถ้าไม่ได้อยู่กับพ่อก็คือต้องอยู่กับแม่ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มันต้องแบ่งหน้าที่กันและหลายคนก็บอกทำไมเจนนี่พาลูกมาเนี่ยหรืออะไรคืออยากให้ลูกอยู่ใกล้เรามากที่สุดเหมือนกันเพราะด้วยสภาพจิตใจเราตอนนี้เราก็ไม่พร้อมที่จะห่างลูก
เจนนี่คะหลังจากนี้คือการเยียวยาที่บอกการฟื้นฟูการทำความสะอาดบ้านเราคิดว่าเราจะช่วยจนถึงแบบสุดทางเลยไหมหรือว่ายังไงที่เราวางตั้งใจไว้
หนูก็คงช่วยจนสุดทางเท่าที่หนูจะช่วยได้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าอะไรที่มันสำคัญก่อนก็ช่วยก่อนณตอนนี้หนูว่าการเยียวยาที่หนูยังไม่ได้คิดถึงเพราะว่าชีวิตคนที่รอการช่วยเหลือนาทีชีวิตมันยังมีอยู่ขอตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูว่าโอเคถ้าน้ำแห้งแล้วเราจะไป step ไหนต่ออาหารตรงไหนขาดตรงไหนไม่พอส่งใครไปเพิ่มหนูเชื่อว่ามันยังทำได้อีก
อันนี้เรามีแผนตั้ง
ระดมขึ้นเรือหรือว่าอะไรเดี๋ยวว่ากันแต่ตอนนี้ของเบื้องต้นคือวันที่27ก่อนแล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตว่าต่อกี่วันอยู่กี่วันหรือมีทีมไหนเข้ามาสลับสับแทนก็เดี๋ยวจะแจ้ง
ตอนนี้เหมือนเรามาอยู่ตรงนี้จนเราก็ไม่ได้ทำงาน
ก็มีเอากล้องของลูกค้าหนูก็เอามาปักตะกร้าที่หน้าไลฟ์สดเลยมาปักตะกร้าของลูกค้าต้องขอโทษจริงคือตอนนี้ไม่ ทำควบคู่ทั้งหมดเลยแล้วก็ทุกรายได้ที่มาวันนี้พรุ่งนี้ค่าจ้างเอ่ยค่ายอดขายเอ่ยส่งหาดใหญ่หมดค่ะ
อ๋อคือรายได้เจนนี่ช่วงนี้คือบริจาคล้วน
ส่งหมดเลยทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไม วันนี้ยังมีกระจิตกระใจมานั่งขายของคือต้องบอกว่าเงินที่มันสำคัญมากคือเงินส่วนตัวพวกเราอะถามว่าดีไหมดีแต่มันจะดีกว่าไหมถ้ามันได้มากกว่าถูกไหมคะเพราะการช่วยเหลือถ้าไม่มีเงินคือทำอะไรไม่ได้เลยแต่พอมีเงินปุ๊บน้ำมันเรือมงโอนเรือมีคนจะขายเรือเจ็ตสกีเพิ่ม2 ลำคันละ200,000ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันต้องเงินทั้งนั้น
ตอนนี้เจนนี่ช่วยไปกี่ล้านแล้วคะอย่างเมื่อวาน2 ล้านวันนี้
จากตัวหนูเองกับยิวอะเกือบ3แล้วแต่ว่ามีเจ้าของแบรนด์ที่มาจ้างงานหนู2วันนี้เกือบ3 ล้าน3 ล้านนี้ก็คือซื้อเพิ่มหมดเลย
เกือบ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้นะ
ใช่ค่ะณตอนนี้แล้วก็วันนี้ยังมีงบเหลืออยู่500,000สิ่งที่จะซื้อตอนนี้เลยคือยา 500,000 บาทไปเลยแล้วก็คืนนี้มีแบรนด์มา support อีกประมาณ1 ล้านบาท10แบรนด์ก็เดี๋ยว1 ล้านเนี้ยก็เดี๋ยวจะโทรว่าต้องการอะไรด่วนคือหนูก็ไม่อยากใช้เงินให้มันฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่อยากให้ใช้เงินผิดจุดก็เลยอาจจะต้องรอคำสั่งจากหาดใหญ่ว่าอะไรที่มันต้องการจริงๆเราจะได้ซื้อให้มันตรงจุดจริงๆแล้วส่งไปเลย
เราไม่ลังเลเลยใช่ไหมในการที่จะเอาเงินตัวเองควักออก
อยู่นี่ไหมว่าเทศกาลเจนนี่ล่าสุด มันสร้างรายได้กับเราให้แบบมากพอแล้วเราเคยต้องการเอาตรงนี้ไปต่อยอดหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมพันล้านช่วย2 ล้านต้องบอกว่าพันล้านคือของลูกค้า ขายลูกค้าก็มาจ้างหนูก็ช่วยตามกำลังที่ให้ไปแต่หนูไม่นิ่งนอนใจแน่นอนตอนนี้อะไรช่วยได้หนูช่วยก่อนแน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้หนูยังไม่เปิดรับบริจาคหนูมีแค่แบรนด์ไหนมาจ้างงานหนูรายได้หนูส่งไปจบแค่นั้นเองใช่ค่ะ
อ่ะถามถึงลูกบ้านเราตอนนี้ยังไงบ้างลูก
ตอนนี้น้ำแห้งแล้วครับแต่ว่าเมื่อวานก็คือหนักเลยน่าจะประมาณเลยครึ่งบ้าน
เสียหายเยอะขนาดไหน
ส่วนใหญ่เหมือนของหนูไม่ได้เยอะมากครับแต่จะเป็นของใช้ในบ้านที่พี่เจนซื้อให้แล้วก็แบบเหมือน เสื้อผ้าอะไรแบบนี้ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วแต่ว่าหนูไม่ได้เก็บของที่นี่เลย
ก็เป็นธรรมดาแหละเขาก็เสียใจบ้านเขาแต่ว่าหนูก็พยายามบอกเขาว่าสุดท้ายแล้วอ่ะชีวิตมันมีค่ามากเขาก็เข้าใจ พูดจริงไหมเนี่ย พูดจริงไหมเนี่ย หลายเรื่องบ้านตัวเองด้วยสองด้วยญาติด้วยเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกัน
น้องเจนนี่นะคะ รับบริจาคช่วยน้ำท่วมนะทุกคนคือน้องรับเป็นแค่ของนะคะ จะมีบางช่วงที่เสีย